สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับช่องเคนโดเดเนียนะครับวันนี้เราก็จะมาตกปลาที่ บ่อของพ่อผมนะครับแต่ตอนนี้เรากำลังไปซื้อเบ็ด ที่ร้านนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงโควิดระบาดรอบที่3นะครับ ก็ได้แรงกว่าเดิมครับไปไหนไม่ค่อยได้นะครับ ไปที่คนเยอะไม่ได้นะครับเราต้องเข้าป่าไปหาปลากัน ตอนนี้นะครับเราก็ได้เบ็ดมานะครับแล้วก็ สายโฟมอะไรพวกนี้นะครับสาย ที่จมเบ็ด นี่ครับอาหารปลานะครับแต่มันเหมือนซีเรียล โกโก้ครันช์ นะครับ นี่คือโกโก้ครันช์นะครับ ความจริงเป็นอาหารปลานะครับแต่มันเหมือนโกโก้ครันช์ครับ เอาไปให้อาหารปลากันก่อนนะครับบ่อ1กับบ่อ2ครับเราจะตกบ่อ3นะครับเราจะไปให้บ่อ3ไปกัน ไปจ้า โกโก้ครันช์ โกโก้ครันช์ดีๆนี่เอง ตอนนี้นะครับปลาก็เริ่มมากินอาหารเยอะมากเลยครับ บ่อหนึ่งนะครับก็เป็นปลาใหญ่นะครับมีหลายตัวครับมีประมาณเป็นพันน่าจะได้ แต่ตอนนี้เราก็จะไปตกปลาที่นู่นกันนะครับ
Okay.
เดี๋ยวเรานะครับก็จะมาแช่อาหารปลานะครับให้มันเป็นปั้นได้นะครับมันเสร็จแล้ว เราก็จะเอาไปใส่ เกี่ยวแล้วก็เอามาจับ เอามาตกปลาครับ เนี่ย ไม่ เราก็จะ ใส่น้ำลงไปนะครับ เปียกเปียก รอมันละลายรอมันนิ่มก่อนนะครับถึงเราจะปั้นได้เราก็จะมามัดเบ็ดระหว่างที่รออาหารนิ่มกันนะครับ ซื้อมาใหม่ ของแท้ ของแท้ของแท้ นะครับโอ้ ยาวมากครับ โอ้ยาวอันนี้ก็ยาว4 เมตรครึ่งนะครับ เดี๋ยวให้แม่มัดนะครับผมมันไม่เป็น เดี๋ยวเราหุบก่อนเดี๋ยวไปโดนทิ่มตาไข่ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ใส่เม็ดที่มัดแล้วนะครับ ยาวปึ๊ดเลย นะครับ อันตรายนะครับเราก็จะมาขยำอาหารปลาครับ นะครับตอนนี้เราก็ได้อาหารปลาที่ปั้นแล้วนะครับ โอ้ นะครับเราก็จะ เอาอาหารสักกำหนึ่งนะครับโยนลงไปให้ปลามันมาครับ ตอนนี้ครับเราจะก็ได้ปั้นอาหารปลาแล้วแล้วก็โยนลงไปนะโยนเลยนะ ครับปลาก็ออกมาเยอะมากจมเลย นะฟอร์มเราดิ้นเลยนะครับนั่น อันนี้ฟอร์มดิ้นแล้วครับโอ้ปลาหลายตัว ลงไปรอบที่สี่ กระดูกกระดูก กระดูก เฮ้ย เราไม่ ครับได้ปลาแล้วครับตอนนี้โอ้ยเกี่ยวโทรศัพท์ ปลาตัวแรกในชีวิต โอ้ยไม่นี่ครับได้ปลาตัวแรกแล้ว ได้ปลาขาวนะครับ ยังไม่ตายถูกตกได้ ตอนนี้นะครับเราก็จะเอาปลาออกก่อนนะครับ อันนี้นะครับเราก็ไม่ได้ทรมานสัตว์นะครับเราก็ ทำมาหากินเพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดยากลำบากนะเอ้ย ตอนนี้นะครับเราก็ขังมันไว้ก่อนโอ้ปลาตัวแรกเลย โอ้ โอ้โอ้ยโอ้ย โอเค อันนี้นะครับเราก็ไม่ได้ทรมานสัตว์นะครับเราก็ทำมาหากินนะครับเพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับ เราก็ต้องหาปลาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะครับถอดมือก่อนร้อน นะครับแต่เราก็มาตกอีกตัวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตกตัวที่สองกันนะครับ สูง สูง โก้ ฟอมเริ่มดิ้นครับ ออกลง นะครับเราก็จะลองมาลากจมกันนะครับ ตอนนี้ฟอมเริ่มดิ้นครับเปลี่ยนทิศทาง ไปทางซ้ายนะครับ จังหวะนี้มันดิ้นลงดิ้นลง มีปลาขยับ นี่ ภายใน1 นาที นี่ครับตอนนี้อาหารหมดยังแต่ตอนนี้ฟอมลอยครับ ฟอมตั้งละ เรามือพาดไว้ ตอนนี้มันดิ้นนะครับป้อม มีปลาขยับ ตอนนี้ตรงป้อมนี้ แล้วก็จะมาเปลี่ยนบ่ออื่นนะครับเพราะเมื่อกี้ปลาบ่อนั้นมันตัวเล็กนะครับปลา บ่อนี้มันตัวใหญ่นะครับ ลองดูกันนะครับ ตอนนี้ครับฟอมยังไม่ลอย ตอนนี้ฟอมยังไม่ตั้งครับ เราต้องรอ ฟอมดิ้นครับดิ้นดิ้น ครับ ปลามันไม่กินนะครับเพราะว่าเมื่อเช้าพ่ออาจจะให้อาหารก่อนไปทำงานแล้วนะครับ แล้วก็ได้แค่หนึ่งตัว แต่ก็ดีครับครั้งแรก วันนี้นะครับเราก็ได้มาแค่หนึ่งตัวนะครับเราทำบาปไม่ขึ้นนะครับ นะครับ เราจะให้อาหารปลากันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ทอดไก่เพิ่มนะครับเพราะทอดปลาอย่างเดียวก็ไม่พอกินครับ เราจะได้แล้ว นี่นะครับก็คือปลาที่เราตกได้นะครับเราก็เอามาทำเป็นมื้อเที่ยงครับนันนี้ก็ไก่นะครับ ทอดปลาอย่างเดียวก็ไม่พอกินครับ เดี๋ยวไม่อิ่มนะครับ อันนี้นะครับเราก็จะปรุงไก่รสไก่ทอดเป็นสองรสนะครับรสแรกคือรสธรรมดานะครับรสที่สองคือรสวิงแซ่บครับ เราก็จะกลับในน้ำมันทั่วๆนะครับ แต่นี่ อันนี้เอาเยอะ อร่อยครับ เดี๋ยวเราก็จะกินปลาของเรานะครับ อร่อยครับ จะมีก้างนิดหน่อยนะครับเราทอดกรอบนะครับก็จะไม่ค่อยมีก้างครับ ตรงนี้ไม่มีก้างครับ นะครับเรามาชิมตรงกรอบนะ อร่อย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับมาแล้ว กินต่อไม่รอแล้วล่ะ